สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอแกงไก่ใส่วุ้นเส้น เป็นแกงแบบอีสานใส่น้ำปลาร้านัวๆอร่อยมากครับ วันนี้เราใช้เนื้อไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม วุ้นเส้นแช่น้ำแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม น้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องแกงโขลกเอง หนึ่งถ้วย ฟักทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ดอกหอม ห้าสิบ กรัม ต้นหอมผักชีลาว ใบแมงลัก พริกขี้หนูแดงตามชอบ ตั้งหม้อเปิดเตาใส่เครื่องแกงลงไปเลยครับ เราใช้ตะไคร้สองต้นหอมแดงห้าหัว พริกแดงจินดาเจ็ดเม็ดโขลกพอหยาบ ใส่เนื้อไก่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ส่วนไหนก็ได้ตามชอบเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้ากันให้หอมไปเลยครับ จนเนื้อไก่พอตึงๆ ก็เติมน้ำเปล่าลงไป เจ็ดร้อยมิลลิลิตร ครับ ปิดฝาต้มไปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า สองช้อนโต๊ะ น้ำปลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำเดือดเต็มที่และเนื้อไก่สุกตามต้องการก็ใส่ฟักทองลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมครับ ตามด้วยดอกหอมอีก ห้าสิบ กรัม พอเดือดอีกครั้งก็ใส่วุ้นเส้นลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ ปิดฝาสักครู่จนวุ้นเส้นนุ่ม เติมใบมะกรูด ต้นหอม ผักชีลาว และใบแมงลัก เติมพริกแดงจินดาเพื่อความสวยงามตามชอบครับ ผักเขียวสลดชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นของเราหอมน่ารับประทานมากครับ ซดน้ำร้อนๆหอมๆนัวๆอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ